เจอต่อนะครับวันนี้อยู่กับช่างเมธนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่างอ๋องนะครับ วันนี้เรามาตรวจอะไรกันครับ
วันนี้เรามาตรวจเรื่องของความต้านทานนะครับ
อ่าช่างอ๋องครับกำลังตรวจอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้
อันนี้กำลังตรวจความต้านทานอยู่
อ๋อความต้านทานเอ้ยปกติอะเวลาเราตรวจความต้านทานดินเนี่ยเราต้องเป็นแท่งกาวเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้มันตรวจอะไรอะ
ครับ อันนี้ก็แท่งกาวเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาทำแท่งกาวเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อข้อดีของแท่งกาวสามเหลี่ยมแบบนี้มันคืออะไรครับ
คือเขาต่อเพื่อความต้านทานมันลดลงจนถึงค่าที่รับได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่เขาต่อเป็นสามแท่งเนี่ย เพราะว่าเวลาสมมติว่าสายใดสายหนึ่งที่มันเชื่อมกันอยู่ขาดเนี่ย สายที่เหลือมันยังเชื่อมต่อกันอยู่
อ๋อส่วนใหญ่ที่เราไปตรวจบ้านมันมีแค่อันเดียวเนาะ
ครับ จริงๆไปเห็นไปอันเดียว แต่บางทีเนี่ยอาจจะมีสามแท่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันฝังใต้ดินเราแค่ไม่เห็น
อ๋อ ก็คือข้อดีก็คือถ้าสมมติอันไหนมันขาดปุ๊บมันก็ยัง
ยังเชื่อมกันอยู่ใช่
ทำงานได้ อ๋อ ค่าความต้านทานของดินต้องได้ไม่เกินกี่โอห์มนะครับ
ห้าโอห์ม
อ๋อ ตามมาตรฐานเนาะ
นะครับ อันนี้เนี่ยเขาทำตัวกาว test box ให้ด้วยนะครับเวลาเรา
อ๋อเป็นกาว test box
test เราก็ test จากนี้เลย
อ๋อ test จากตรงนี้ได้เลย ก็โอเคไหม
ใช่ครับ ถือว่าอยู่ในค่าที่ดีเลย
อ๋อ อยู่ในค่าที่ดีเลย โอ้นี่เป็นกาวแบบ ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือเป็นบ้านแบบหลังที่ใหญ่พันตารางเมตรเนาะ
ครับ